สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง โอ้ ราคาเต้าใดเนี่ย 942 โอ้ ตังเพราคาเริ่มขึ้นครับผม ตังเหนือเพ หน้าโฮงหน้านี่เนาะ โฮงหน้านี่เต้าใด พ่อแม่พี่น้อง ราคาลำไยอี่ร่วงครับผม อันนี้ก็ 942 เหมือนกั๋นครับผม เดี๋ยวเฮาไปดูตางหน้าเนาะ โซนนี้นะ มันจะมีโฮงฮับลำไยติดๆ กั๋นหลายๆ โฮงนะ ป้อแม่ปี้น้อง โฮงหน้านี่เนาะ เอา โฮงหน้านี่ 10 กั๋นเน่อ ป้อแม่ปี้น้องเขาเนาะ 14.52 ครับผม โอ้โห 14.52 โอ้ ราคาเริ่มขยับขึ้นมาทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ส่วนเจียงใหม่สายใต้นี่ ลูกเมียน้อยก็บ่ได้เนาะ ถ้าจะลูกจู๊ครับผม <laughs> เจียงใหม่สายใต้ 7 บาท <laughs> โอ้ รอต่อไปเนอะ ลูกจู๊ เจียงใหม่สายใต้ <laughs> ราคาก็เริ่มค่อยๆ ขยับขึ้นทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด <laughs> เพราะว่าลำไยช่วงนี้มันเริ่มห่างแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำไยเริ่มห่างแล้วครับผม <coughs> ราคามันก็เลยขยับขึ้นทีละนิด ทีละนิด แล้วก็ทีละนิดหน่อย <laughs> ก็มาดูว่าสูงสุดๆ น่ะ ช่วงนี้นะ ช่วงจากนี้ไปนะทุกคน เดือนสิงหานี่นะ ราคามันจะเท่าไหร่ ขึ้นสูงสุดนะ 2A 1A B และก็ C C นี่ต้องบ่ค่อยหวังอะไรครับผม งั้นนักสุดก็คือ 0.5 50 ตังค์เนี่ยเนาะ บาทนึ่ง ตึกสูงละ มาดูราคา 2A 1A แล้วก็ B ครับเนาะ เอาครับผม ไป ปิ๊กบ้านกั๋น <laughs> มาดูสวนนะผมวันนี้ สวนตี้เก็บช่วงมิถุนาแล้ว ก็มาใส่ปุ๋ยเหีย น้ำเฮาบ่ต้องใส่เตื้อ ช่วงนี้ฝนก่ำลังมาอยู่ เอาก็ฝนตกมาก็ซาปุ๋ยเข้าไปเหีย บ่ต้องใส่น้ำครับผม ไปครับผม กลับบ้านดีกว่า นอนหลับพักผ่อน ดูหนังฟังเพลงอยู่บ้าน แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย